ค่ะในหน่วยที่ 9 นะคะ เป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้านะคะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาหัวข้อว่ามีลักษณะการกระทำใดบ้างนะคะที่เป็นการแสดงออกนะคะถึงการละเมิดสิทธิ์ของเครื่องหมายการค้านะคะ จริงๆแล้วการละเมิดสิทธิ์เครื่องหมายการค้าค่ะ พูดกันง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นการที่เรานำเอาเครื่องหมายการค้าของผู้อื่น ซึ่งเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนแล้วเนี่ยไปใช้โดยที่เจ้าของเครื่องหมายการค้านั้นไม่ได้อนุญาตนะคะ คือเรานำเอาไปใช้โดยจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะคะ ก็จะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้า เพราะอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้านั้นนะคะ มีแต่เฉพาะ เป็น exclusive right หรือเป็นสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวของเจ้าของเครื่องหมายการค้าเท่านั้น นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูประเด็นที่สำคัญสำคัญนะคะของ การละเมิดสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้า เราก็ใช้คำว่า infringement นะคะสิทธิ์ละเมิดสิทธิ์แรกเลยค่ะ การล่วงสิทธิ์ นะคะจริงๆแล้วการล่วงสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้านะคะ เราจะถูกกำหนดไว้เป็นข้อพิจารณาเบื้องต้นนะคะในมาตราที่ 44 แห่งพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าพุทธศักราช 2534 นะคะซึ่งเป็นข้อกฎหมายที่บัญญัติไว้ว่า เป็นสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวของเจ้าของเครื่องหมายการค้านะคะเมื่อได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าแล้ว ผู้ซึ่งได้จดทะเบียนเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้า เป็นผู้มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว ในอันที่จะใช้เครื่องหมายการค้านั้น สำหรับสินค้าที่ได้จดทะเบียนไว้ นะคะก็ถือว่าเป็นการให้คำนิยามนะคะของคำว่าเจ้าของเครื่องหมายการค้า หรือว่า exclusive right ได้อย่างเหมาะสมนะคะเราก็เข้าใจได้เลยทันทีว่า เจ้าของเครื่องหมายการค้าเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการใช้หรือหาประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ของเครื่องหมายการค้าในแต่ละเครื่องหมายการค้านะคะ ค่ะทีนี้ค่ะเราจะพิจารณาการเป็นประเด็นแบบนี้ว่า ลงในรายละเอียดว่าการล่วงสิทธิ์เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะประเด็นแรกที่เราต้องพิจารณากันค่ะ คือเรื่องของการใช้เครื่องหมายการค้า ประเด็นสำคัญในการล่วงสิทธิ์นะคะก็คือเป็นการใช้เครื่องหมายการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต จากเจ้าของเครื่องหมายการค้านะคะเราใช้โดยพลการ นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะการใช้เครื่องหมายการค้าแบบนี้ก็ถือเป็นการละเมิดแล้วนะคะ ในศาลอังกฤษค่ะเห็นว่าการที่จำเลยใช้เครื่องหมายการค้าคำว่าชีตา ของโจทก์ในใบกำกับสินค้านะถือเป็นการใช้ เครื่องหมายการค้าอย่างไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ถือเป็นการล่วงสิทธิ์อย่างหนึ่ง นะคะการล่วงสิทธิ์ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่าตนเองไม่มีสิทธิ์นะคะแต่ไปล่วงสิทธิ์ผู้อื่นนะคะเพราะฉะนั้นศาลอังกฤษก็ไม่รอช้าค่ะก็ตัดสินว่าเป็นการใช้ เครื่องหมายการค้าแล้วบางท่านอาจจะมองว่าการเขียนชื่อเครื่องหมายการค้าในใบกำกับสินค้าเท่านั้นนะคะถือเป็นการใช้เครื่องหมายการค้าแล้วหรือไม่คำตอบในคำพิพากษาศาลฎีกานี้ก็ชัดเจนในตัวแล้วค่ะว่าเพียงแค่เขียนชื่อในใบกำกับสินค้าก็เป็นการใช้เครื่องหมายการค้าอย่างหนึ่งแล้ว นะหรืออีกตัวอย่างหนึ่งเราอาจจะเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้าสมมุตินะคะเราใช้ชื่อว่า ABC นะคะ แล้วมีคนเอาคำว่า ABC ไปใช้ ในโปสเตอร์นะคะเพียงแค่นำเอาชื่อไปใช้ในโปสเตอร์นั่นก็หมายความว่าเป็นการใช้เครื่องหมายการค้าแล้วนะคะตามความหมาย ของคำว่าการใช้เครื่องหมายการค้า หลักเกณฑ์ถัดมาค่ะเราต้องพิจารณาหลักเกณฑ์การพิจารณาความเหมือนคล้าย จริงๆแล้วความเหมือนคล้ายคือเพียงแค่ similar เท่านั้นนะคะก็จะถือว่าบางครั้งเป็นการล่วงสิทธิ์แล้วหรือไม่นะคะ หลักเกณฑ์พิจารณาความเหมือนคล้ายนะคะเป็นกรณีที่บุคคลอื่นใช้เครื่องหมายการค้าเหมือนกับเครื่องหมายการค้าของเจ้าของเครื่องหมายการค้าเอง นะคะก็เป็นการละเมิดอย่างเห็นได้ชัดนะคะและ เราก็ถือว่าอยู่ในความหมายของข้อความคำว่าการใช้เครื่องหมายการค้า ในมาตรา 44 ของพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าแล้ว นะคะจริงๆในวันนี้ค่ะเวลาเราพิจารณาว่า ความเหมือนความคล้ายเนี่ยจริงๆแล้วบางครั้งก็อาจจะพิจารณาด้วยตาเปล่าที่ยากนะคะจริงๆแล้วก็พิจารณาที่ความเจตนาภายในด้วยว่าจริงๆแล้ว ตั้งใจที่จะเลียนแบบ ความเหมือนคล้ายนั้นหรือไม่ในบางครั้งค่ะมันปฏิเสธไม่ได้จริงๆบางครั้งเราดีไซน์เครื่องหมายการค้าของเราออกมาด้วยความตั้งใจเราคิดว่าไม่น่าจะซ้ำหรือเหมือนคล้ายกับใครแต่ ก็ อาจจะมีอุบัติเหตุไปเหมือนคล้ายกับบางผู้ประกอบการก็ได้เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อจะพิจารณาเสียก่อนค่ะว่าเครื่องหมายการค้าที่เราออกแบบมาอย่างสุดความสามารถนั้นเนี่ย สามารถที่จะใช้ได้จริงๆหรือไม่หรือมีเจ้าของเครื่องหมายการค้าได้ใช้ เครื่องหมายในลักษณะนี้มาก่อนแล้วหรือยังนะคะอันนี้ก็เป็นข้อที่ต้องพิจารณากันให้อย่างถี่ถ้วนค่ะ หลักเกณฑ์ความเหมือนคล้ายถัดมานะคะ ก็มีนักวิชาการกล่าวว่าหากเครื่องหมายการค้าที่บุคคลอื่นใช้ ไม่เหมือนกับเครื่องหมายการค้าของเจ้าของ การกระทำของบุคคลนั้นจะเป็นการล่วงสิทธิ์ของเจ้าของหรือไม่ตามมาตรา 44 ของกฎหมายเครื่องหมายการค้า ก็ไม่ได้บัญญัติไว้เป็นการโดยตรงนะคะ ดังนั้นอาจจะต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาว่าถ้าเครื่องหมายการค้าไม่เหมือน กันเสียทีเดียวหรือไม่ได้เข้าลักษณะคล้ายคลึงเสียทีเดียวก็ต้องใช้ดุลยพินิจในการพิจารณาว่ามันเป็นการละเมิด การกระทำเหล่านี้เป็นการละเมิดมาตรา 44 ของพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าหรือไม่ นะคะ ถัดมาเราเลยเข้ามาสู่การพิจารณาหลักเกณฑ์ที่ว่า ในทะเบียนเครื่องหมายการค้าในการพิจารณารับจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าค่ะตามมาตรา 13 ขออภัยค่ะ จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าและความผิด อาญาฐานเลียนเครื่องหมายการค้าตามมาตรา 109 นะคะแห่งพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าพุทธศักราช 2534 มาใช้แก่การล่วงสิทธิ์นะคะภายในขอบเขต ของความรับผิดทางแพ่งได้นะคะ จริงๆแล้วพิจารณาได้ว่าการล่วงสิทธิ์ พิจารณาหลักการใช้เครื่องหมายการค้าและความเหมือนคล้ายของเครื่องหมายการค้านะคะ จริงๆแล้วอาจารย์ก็เลยสรุปเป็นประเด็นที่คิดว่าน่าจะเป็นการ recap point ที่สำคัญได้ว่าแม้เครื่องหมายการค้าที่บุคคลอื่นใช้เนี่ยจะไม่เหมือนกับเครื่องหมายการค้าของเจ้าของที่แท้จริง แต่เพียงแค่มีความเหมือนคล้ายจนอาจทำให้สาธารณชนสับสนหลงผิดคำนี้น่าจะเป็นคำไฮไลท์สำคัญนะคะของกฎหมายเครื่องหมายการค้า ถ้าสาธารณชนสับสนหรือหลงผิดในความเป็นเจ้าของหรือแหล่งกำเนิดของสินค้า ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นการล่วงสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าของเจ้าของแล้ว นะคะทีนี้ค่ะคำว่าสาธารณชนสับสนหรือหลงผิดในความเป็นเจ้าของ ยกตัวอย่างเช่นจริงๆแล้วนายกเป็นเจ้าของร้านกาแฟชื่อดัง นะคะซึ่งมีโลโก้สีเขียวๆแต่นายขอพยายามที่จะ เลียนแบบโลโก้ให้เหมือนกันนายกเพราะเห็นว่าเป็นร้านกาแฟที่มีชื่อเสียง จนทำให้ ลูกค้าร้านกาแฟเริ่มสับสนหลงผิดเวลาเราขับรถไปตามท้องถนนนะคะบางครั้งเรามองไกลๆเราเห็นโลโก้สีเขียวๆเหมือนกันเราก็อาจจะมีความสับสนหลงผิดได้ว่าจริงๆแล้วร้านไหนนะคือกาแฟที่เราตามหาอยู่นะคะอันเนี้ยถือเป็นการที่ทำให้สาธารณชนสับสนหลงผิด ว่าใครเป็นเจ้าของหรือแหล่งกำเนิดของสินค้าอยู่ที่ใด นะคะจริงๆแล้วค่ะมี คำพิพากษากำหนดไว้หลายคำพิพากษาฎีกาเลยทีเดียวนะคะ หลักเกณฑ์ของเครื่องหมายการค้าถัดมานะคะพิจารณาความคล้ายระหว่างเครื่องหมายการค้านะคะพิจารณาจากอะไรบ้าง ข้อแรกเลยค่ะภาพที่ปรากฏนะคะต้องพิจารณาจากภาพรวมของลักษณะเครื่องหมายการค้าทั้งสองลักษณะเด่นของเครื่องหมายการค้า นะภาพที่ปรากฏเนี่ยจะต้องปรากฏได้ว่าไม่ได้มีความเหมือนคล้ายนะคะไม่ได้ทำให้ สาธารณชนสับสนหลงผิดแต่อย่างใด ข้อ 2 ค่ะเสียงเรียกขานคำในเครื่องหมายการค้าทั้งสองฝ่ายว่าเหมือนหรือคล้ายกันเพียงใด บางครั้งนะคะ เสียงเรียกรอเรือลอลิงนะคะคำควบกล้ำต่างๆถ้า ทำให้ประชาชนเกิดความสับสนหลงผิดนั่นก็อาจจะเป็นหลักเกณฑ์หนึ่งหรือไม่นะคะที่อาจจะพิจารณาได้ว่า เกิดการล่วงสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าเกิดขึ้น นะคะจริงๆแล้วการเรียกขานต่างๆเป็นหลักเกณฑ์หนึ่งที่ผู้ประกอบการหรือเจ้าของเครื่องหมายการค้าเองต้องพิจารณาให้ดีเสียก่อนด้วยนะคะ ข้อ 3 ค่ะรายการสินค้าและบริการนะคะต้องพิจารณาว่าสินค้าภายใต้เครื่องหมายการค้าทั้งสองฝ่ายเนี่ย เป็นสินค้าจำพวกเดียวกันหรือต่างจำพวกกันที่มีลักษณะอย่างเดียวกันหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ผู้ประกอบการ2บริษัทเป็น บริษัทที่ทำเกี่ยวกับ ขนมเค้กทั้ง2บริษัทหรือ2เจ้านะคะขอใช้ภาษาง่ายๆ ทีนี้ ต้องพิจารณาค่ะว่าการ ออกแบบโลโก้หรือเสียงเรียกขานต่างๆเนี่ยมันทำให้สาธารณชนสับสนหลงผิดหรือไม่ ในวันนี้เราต้องการเลี้ยวเข้าอีกหนึ่งร้านแต่ด้วยความคล้ายคลึงของโลโก้เราเลี้ยวเข้าผิดร้าน เบเกอรี่นั่นเป็นสิ่งหนึ่งแล้วค่ะที่เราจะพิจารณาได้เป็นความสับสนหลงผิดของ ลูกค้านะคะอย่างหนึ่ง หลักเกณฑ์ถัดมาที่จะพิจารณาว่าล่วงสิทธิ์หรือไม่นะคะ ความสับสนหลงผิดนะคะคืออย่างไรบ้างมีบรรทัดฐานอย่างไรบ้างต้องพิจารณาจากข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโอกาสนะคะที่จะสร้างความสับสนที่เกิดขึ้นแก่ผู้บริโภค ในการเลือกซื้อสินค้าที่ขายอยู่ในท้องตลาด ระหว่างสินค้าของทั้งสองฝ่าย นะคะโดยคำนึงถึงระยะเวลาในการใช้เครื่องหมายการค้าของทั้งสองฝ่าย ทีนี้ค่ะขอ ไฮไลท์ประเด็นที่บอกว่าพิจารณาข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับโอกาสที่จะสร้างความสับสน จริงๆแล้วเวลาพิจารณาในข้อพิพาทที่เกิดขึ้นนะคะเราต้องพิจารณาด้วยว่า อาจจะต้องไปทำการ survey กับผู้บริโภคเองว่ามีความสับสนหลงผิดจริงหรือไม่ในแบรนด์เครื่องหมายการค้าทั้งสองแบรนด์นะคะถึงจะถือได้ว่าเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่นำมาพิจารณาในชั้นศาลได้ถ้าเกิดข้อพิพาทในเรื่องของละเมิดเครื่องหมายการค้าเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคำว่าสับสนหลงผิดค่อนข้างเป็นคำที่ ต้องดูที่เจตนาพอสมควรนะคะต้องมีหลักฐานจากผู้บริโภคสินค้าเหล่านั้นด้วยไม่ใช่เราบอกว่า เราคิดว่า ผู้บริโภคเราน่าจะสับสนหลงผิดแล้วเราก็ ไปกล่าวหาผู้อื่นว่าแบบนั้นนะคะจริงๆแล้วการที่ยอดขายของบริษัทเราลดลงจริงๆมันเกิดจากความสับสนของผู้บริโภคหรือเกิดจากสาเหตุอื่นอันนี้ค่ะเราก็ต้องเป็นประเด็นที่เราต้องไปพิจารณากัน นะคะในแง่ของข้อมูลต่างๆโดยส่วนมากแล้วบางครั้งนะคะถ้าเราต้องการข้อมูลที่ชัดเจนบางครั้งต้องใช้ questionnaire แบบสอบถามด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้บริโภคสับสนหลงผิดเกิดขึ้นจาก ของสองสิ่งที่คล้ายกันหรือเกิดขึ้นจากเหตุผลอื่นๆนะคะก็อาจจะเป็นการช่วยได้ที่ทำให้เราตอบคำถามเรื่องความสับสนหลงผิดนี้ของลูกค้าของเรา ค่ะถัดมาค่ะ ความสุจริตของผู้ขอจดทะเบียนนะคะจริงๆแล้วต้องพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยค่ะว่า ความสุจริตของผู้ขอจดทะเบียนเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ ความสุจริตคือความตั้งใจของผู้ขอจดทะเบียนว่ามีความตั้งใจที่จะจดเครื่องหมายการค้านี้เพื่อประกอบธุรกิจโดยความสุจริตนะคะแล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนนี้โดยที่รู้อยู่แล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเครื่องหมายการค้าที่ตนกำลังจะจดอยู่นี้เนี่ยมีผู้ประกอบการอยู่แล้วหรือมีเจ้าของเครื่องหมายการค้าอยู่แล้วอย่างนี้เรียกว่าไม่สุจริต นะคะมีเจตนาที่ไม่สุจริต ค่ะในประเด็นถัดมานะคะการนำเข้าซ้อนหรือที่เราเรียกว่า parallel import นะคะเป็นสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญานะคะเกิดจากกฎหมายภายในของประเทศที่ให้ความคุ้มครอง จึงสามารถใช้บังคับสิทธิ์ดังกล่าวได้ภายในดินแดนของประเทศนั้น นะคะเมื่อมีการนำเข้าสินค้าจากประเทศซึ่งผลิตขึ้นโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือยินยอมของผู้ทรงสิทธิ์ และเข้าสู่ตลาดจำหน่ายในประเทศผู้ส่งออก เจ้าของสิทธิ์นะคะในทรัพย์สินทางปัญญาสามารถร้องขอให้พนักงานเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นศุลกากรหรือตำรวจไปตรวจยึดและห้ามการนำเข้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ค่ะเรามาพิจารณาถึงปัญหาการนำเข้าซ้อน นะคะจะมีปัญหาใดๆบ้างอย่างเช่นการนำเข้าซ้อนจะสามารถกระทำได้ในประเทศไทยหรือไม่นะคะก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์มีคำพิพากษาที่ให้คำพิพากษาไว้เช่นเดียวกัน นะคะจนเกิดเป็นข้อสังเกตเกิดขึ้นว่าการนำเข้าซ้อนเนี่ยไม่ใช่คำที่บัญญัติไว้ในกฎหมายลิขสิทธิ์สิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าเช่นเดียวกันนะคะหมายถึงการนำเข้าซึ่งสินค้าที่ผลิตขึ้นโดยชอบ ด้วยกฎหมายในประเทศแรกนะคะไปจำหน่ายในประเทศหลัง หรือย้อนกลับมาจำหน่ายในประเทศแรกอีกนะในขณะที่ประเทศที่มีการจำหน่ายแล้วเนี่ยมีผู้ทรงสิทธิ์แล้วคือมีเจ้าของสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาแล้วเนี่ยเครื่องหมายการค้าเดียวกัน จำหน่ายสินค้าเดียวกันอยู่แล้วนะคะและอาจเกิดขึ้น ในหลายลักษณะด้วยกันก็อาจเป็นได้ ถัดมานะคะ ในหัวข้อเรื่องการลวงขายชื่อว่า passing off นะคะคือการที่บุคคลหนึ่งเอาสินค้าของตนไปลวงขายว่าเป็นสินค้าของเจ้าของเครื่องหมายการค้านั้น นะคะก็ทำให้ ลูกค้าสับสนว่า จริงๆแล้วใครเป็นเจ้าของในสินค้านี้กันแน่นะคะจริงๆแล้วในประเทศไทยประเทศอังกฤษ ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราอาจจะใช้ชื่อเรียกแตกต่างกันเท่านั้นเอง ในสหรัฐอเมริกาเราอาจจะใช้ชื่อว่า palming off นะคะแต่ทั้งหมดทั้งปวงอะค่ะการลวงขายเนี่ยทำให้ ชื่อเสียงเกียรติคุณหรือ goodwill ในธุรกิจการค้าของเจ้าของเครื่องหมายการค้านั้นลดน้อยถอยลงนะคะเป็นการทำให้ value ของโลโก้นั้นลดน้อยถอยลงนะคะซึ่งเราก็มองว่าการลวงขายเป็นการละเมิดสิทธิ์ ในเครื่องหมายการค้าอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน จนทำให้ในปัจจุบันค่ะกฎหมายเครื่องหมายการค้านะคะกำหนด หลักเกณฑ์การลวงขายไว้ในมาตรา 46 นะคะในวรรคที่2นะคะถือว่าเป็นการกระทบกระเทือนสิทธิ์ ของเจ้าของเครื่องหมายทางการค้าอย่างหนึ่ง ทุกท่านลองคิดดูค่ะว่าในวันนี้เราเป็นเจ้าของแบรนด์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ ลูกค้าเข้าใจผิดคิดว่าอีกท่านหนึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องหมายการค้านี้เราก็คงจะเกิดความรู้สึกที่ไม่พึงใจในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเอง กฎหมายเครื่องหมายการค้าค่ะจึงระบุ เรื่องละเมิดเรื่องการลวงขายนี้ไว้ในมาตรา 46 นะคะว่า มันเป็นการไปกระทบกระเทือนต่อสิทธิ์ของเจ้าของเครื่องหมายทางการค้า นะคะอย่างเห็นได้ชัดและเป็นการไปกระทบกระเทือนถึง Goodwill นะคะความมีชื่อเสียงของแบรนด์ของเจ้าของเครื่องหมายการค้านั้นด้วยนะคะ ประเด็นถัดมานะคะเมื่อเราทราบเรื่องการละเมิดเครื่องหมายการค้าแล้วนะคะเมื่อเกิดการละเมิดเครื่องหมายการค้าแล้วสิ่งที่ต้องพิจารณาถัดไปเลยค่ะเจ้าของเครื่องหมายการค้าต้องพิจารณาในเรื่องของค่าเสียหายแน่นอนนะคะในวันนี้เราจะฟ้อง ค่าเสียหายจากบุคคลภายนอกที่มาละเมิดเครื่องหมายการค้าของเราได้อย่างไรบ้าง นะคะจริงๆแล้วค่ะ กฎหมายเครื่องหมายการค้าของไทยเนี่ย ไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์การเรียกค่าเสียหายไว้โดยเฉพาะเจาะจงนะคะซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันแล้วอาจจะแตกต่างจากพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พระราชบัญญัติสิทธิบัตรนะคะที่ทั้งสองพระราชบัญญัตินี้ได้บัญญัติหลักเกณฑ์การชดใช้ค่าเสียหายไว้เป็นพิเศษ นะคะอย่างเช่นในคดีละเมิดสิทธิ์หรือสิทธิ์ของนักแสดงนะคะหรือการฝ่าฝืนสิทธิ์ของผู้ทรงสิทธิ์ ในสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรนะคะศาลมีอำนาจสั่งให้ผู้ละเมิด ชดใช้ค่าเสียหายแก่เจ้าของสิทธิ์ ในลิขสิทธิ์นั้นหรือสิทธิ์ของนักแสดงนั้น หรือผู้ทรงสิทธิ์ของสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรตามจำนวนที่ศาลเห็นสมควรนะคะ โดย เราพิจารณาจากความร้ายแรงของความเสียหายนะคะเราพิจารณาจากการสูญเสียประโยชน์และค่าใช้จ่ายอันจำเป็นในการบังคับตามสิทธิ์ของเจ้าของลิขสิทธิ์หรือสิทธิ์ของนักแสดง จะเห็นได้ว่านะคะเรื่องของค่าเสียหายเนี่ยถูกกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ในมาตรา 64 และมากไปกว่านั้นในกฎหมายลิขสิทธิ์ได้กำหนดโทษเรื่องค่าเสียหายเชิงลงโทษไว้ด้วยนะคะว่า ถ้าบุคคลใด ละเมิดลิขสิทธิ์เป็นการร้ายแรงมากๆนะคะกฎหมายอาจจะ เรียกค่าเสียหายเชิงลงโทษได้นั่นคือค่าเสียหายที่เรียกได้มากกว่าค่าเสียหายปกติได้เป็น 2-3 เท่านะคะอันนี้ก็เป็นความพิเศษของการเรียกค่าเสียหายในกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา นะคะทีนี้นะคะ ในทางกฎหมายเครื่องหมายการค้าเนี่ยบางครั้งก็สามารถไป นำเอาหลักกฎหมายลิขสิทธิ์กับสิทธิบัตรมาใช้ได้โดยอนุโลมนะคะเรื่องถัดมาค่ะ ในเรื่องของสิทธิ์ที่จะใช้นามอันชอบที่ใช้ได้ อันนี้จะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตรา 18 มาบังคับใช้ด้วยนะคะ สิทธิ์ของบุคคลในการที่จะใช้นามอันชอบที่จะใช้ได้นั้น ถ้ามีบุคคลอื่นโต้แย้ง หรือบุคคลที่เป็นเจ้าของนั้นนามนั้นต้องเสื่อมเสียประโยชน์นามก็คือชื่อนะคะ ก็สามารถเรียกร้องความเสียหายได้ มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะในมาตรา 18 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะบุคคลนั้นต้องเป็นเจ้าของนามโดยชอบ ทุกท่านต้องเป็นเจ้าของชื่อโดยชอบเราไม่ได้ไปขโมยชื่อมาจากใครนะเราใช้ชื่อของเราจริงๆนะคะข้อที่ 2 มีบุคคลอื่น นำนามของเจ้าของโดยชอบนั้นไปใช้ในลักษณะเหมือนหรือคล้ายโดยไม่ได้รับอนุญาตและเป็นเหตุให้เจ้าของนามเสื่อมเสียนะอาจจะมีคนนำชื่อของนายกไปใช้โดยบอกว่านายกเนี่ยไปละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นอย่างเงี้ยถือว่าเสื่อมเสียนะคะข้อที่ 3 ค่ะเจ้าของนามโดยชอบสามารถเรียกให้บุคคลนั้นระงับความเสียหายหรือร้องขอต่อศาลให้สั่งห้ามบุคคลนั้นใช้นามนั้นต่อไปได้ นะคะก็เป็นบทบัญญัติของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตรา 18 ทีนี้ค่ะกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตรานี้นะคะพิจารณาได้ดังนี้ ข้อแรกนะคะการเป็นเจ้าของนามโดยชอบ นะคะสิทธิ์ของบุคคลที่จะใช้นามโดยชอบนั้นเป็นสิทธิ์ที่ไม่ได้ก่อตั้งขึ้นในระบบการจดทะเบียนแต่อย่างใดนะคะหากบุคคลใดพิสูจน์ได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งว่าตนเป็นเจ้าของนามนั้น บุคคลนั้นก็เป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะใช้นามนั้นได้ เช่นโจทก์เป็นผู้ใช้ชื่อทางการค้า นั้นมาก่อนจำเลยถือได้ว่าโจทก์เป็นเจ้าของชื่อทางการค้านั้นอันนี้ก็เป็นหลักการที่เราเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าใครใช้ชื่อนั้นก่อนเป็นเจ้าของ ชื่อทางการค้านั้นแน่นอนนะคะ การกระทำที่เป็นละเมิดนะคะการกระทำที่เป็นละเมิดได้แก่ มีบุคคลอื่นนะคะนำนามของเจ้าของโดยชอบ อันนี้ต้องเป็นเจ้าของโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะไปใช้ในลักษณะเหมือนหรือคล้ายโดยไม่ได้รับอำนาจเป็นเหตุให้เจ้าของนามเสื่อมเสียประโยชน์ นะคะหรือบุคคลอื่นมาโต้แย้งการใช้นามของตน อันนี้เป็นการละเมิดที่ชัดเจนว่าไม่ใช่เป็นเจ้าของนามนะคะแต่อาจจะเอาชื่อทางการค้าไปใช้เพื่อเกิดประโยชน์แก่สินค้าของตนนะอันเป็นเหตุให้ บุคคลที่เป็นเจ้าของชื่อนี้จริงๆเนี่ยเสื่อมเสียนะคะก็อาจจะเป็นเหตุที่เจ้าของชื่อนี้ต้องพิจารณาได้นะคะ ค่ะทีนี้นะคะการเยียวยาค่ะเจ้าของนามโดยชอบสามารถเรียกให้บุคคลนั้นระงับความเสียหายร้องขอต่อศาลได้นะคะซึ่งเป็นการฟ้องเรียกให้ผู้ละเมิดชดใช้ค่าเสียหายหรือห้ามผู้ละเมิดใช้นามนั้นต่อไปได้ นะคะ ข้อยกเว้นเรื่องการคุ้มครองนะคะเราก็จะมี กำหนดไว้ในมาตรา 47 ในพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้านะคะกล่าวว่าการจดทะเบียนตามพระราชบัญญัตินี้ไม่เป็นการขัดขวางบุคคลใดในการใช้โดยสุจริต ซึ่งชื่อตัวชื่อสกุลหรือชื่อสำนักการค้าของตนหรือเรื่องการปลอมเครื่องหมายการค้านะคะก็ถูกกำหนดไว้เหมือนกันนะคะในมาตรา 108 นะคะของพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า นะคะจริงๆแล้วกำหนดไว้ว่าบุคคลใดปลอมเครื่องหมายการค้าเครื่องหมายบริการเครื่องหมายรับรองนะคะต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน4ปีหรือปรับไม่เกิน 400,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หรือในประมวลกฎหมายอาญาก็กำหนดไว้เช่นเดียวกันนะคะในมาตรา 273 เดี๋ยวทุกท่านลองพิจารณาดูก็ได้นะคะก็ผู้ใดปลอมเครื่องหมายการค้า นะคะ ของบุคคลอื่นซึ่งได้รับการจดทะเบียนแล้วนะคะไม่ว่าจะจดทะเบียนภายในราชอาณาจักรหรือนอกราชอาณาจักรต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะคะจริงๆแล้วคำว่าปลอมอะค่ะก็คือ ทำให้ คล้ายกับของจริงหรือเอาของจริงมาเป็นต้นแบบนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการปลอมเครื่องหมายการค้าให้เหมือนยิ่งขึ้น คำว่าเลียนแบบเครื่องหมายการค้าเนี่ยแตกต่างจากคำว่าปลอมเลียนแบบคือพยายามทำให้เหมือนนะคะไม่ได้มีความตั้งใจที่จะปลอมนะคะพยายามทำให้เหมือนเครื่องหมายการค้าที่อาจจะมีชื่อเสียงอยู่แล้ว ก็นั่นเราเรียกว่าเป็นการละเมิดเครื่องหมายการค้า หลายๆประเภทนะคะที่เรากำหนดกันมาเพราะฉะนั้นก็อันนี้นะคะเป็นข้อควรพิจารณาของเจ้าของเครื่องหมายการค้าและประชาชนทั่วไปนะคะที่จะมีความรู้ในเรื่องของเครื่องหมายการค้ามากขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ